พวกมันมีวิวัฒนาการที่น่าทึ่ง ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งและน่าทึ่งที่สุดในโลก ด้วยปากที่กว้างขนาดมหึมาและกระเพาะอาหารที่ยืดหยุ่นได้อย่างน่าอัศจรรย์ มันสามารถกลืนเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวมันเองได้หลายเท่า ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกยักษ์หรือแม้แต่ปลาขนาดใหญ่ชนิดอื่นๆ ฉลามกรีนแลนด์หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่อายุยืนที่สุดในโลก นี่คือสิ่งมีชีวิตที่เรียกได้ว่าเกือบที่จะเป็นอมตะ มีน้ำสามารถทนต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรงที่สุดในจักรวาลได้ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิสุดขั้ว ความดันสูง รังสี และแม้แต่สภาวะสุญญากาศในอวกาศได้ แสงที่ปล่อยออกมาจากปลาตะเกียงสามารถสร้างปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สวยงาม เช่นการเรืองแสงของทะเลที่เรียกว่า Bioluminescence ปลาฉลามชนิดนี้จะกัดชิ้นเนื้อเป็นวงกลมออกจากเหยื่อ และพวกมันมักจะโจมตีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ในทะเลเช่น วาฬหรือโลมา ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian สำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับเรื่องราวของดินแดนที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่มีเหล่าบรรดาสัตว์ที่อาศัยอยู่ในสถานที่ที่เราอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน สัตว์เหล่านี้ไม่ได้อาศัยอยู่ในป่าหรือทะเลตามปกติ แต่กลับเลือกที่จะอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สุดขั้วและท้าทายที่สุดในโลก พวกมันมีวิวัฒนาการที่น่าทึ่ง ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งและน่าทึ่งที่สุดในโลก มาดูกันครับว่าสัตว์เหล่านี้มีอะไรพิเศษ และพวกมันสามารถเอาชีวิตรอดได้ยังไงในสถานที่ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ ปลาค้างคาวดำ นักล่าแห่งความมืดมิด ปลาค้างคาวดำอาศัยอยู่ในส่วนที่มืดที่สุดของมหาสมุทร ด้วยปากที่กว้างขนาดมหึมาและกระเพาะอาหารที่ยืดหยุ่นได้อย่างน่าอัศจรรย์ มันสามารถกลืนเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวมันเองได้หลายเท่า ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกยักษ์หรือแม้แต่ปลาขนาดใหญ่ชนิดอื่นๆ ที่หลงเข้ามาในอาณาเขตของมัน การปรับตัวนี้เกิดจากสภาพแวดล้อมในทะเลที่หาอาหารได้ยาก พวกมันจึงต้องกินอาหารให้มากที่สุดเมื่อมีโอกาส และเพื่อให้เหมาะกับการดำรงชีวิตในความมืดมิด ดวงตาของปลาค้างคาวดำจึงมีขนาดเล็กลง แต่ระบบสัมผัสอื่นๆ เช่น เส้นข้างตัวและอวัยวะรับแสงชีวภาพจะมีความไวสูง เพื่อช่วยในการตรวจจับเหยื่อและหลีกเลี่ยงอันตราย นอกจากนี้ผิวหนังของมันยังมีเม็ดสีที่ช่วยพรางตัวให้กลมกลืนกับความมืดมิดของท้องทะเลลึกอีกด้วย หอยทากน้ำพุร้อนดำ สิ่งมีชีวิตที่ท้าทายขีดจำกัดของการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่สุดขั้ว หอยทากน้ำพุร้อนดำ อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้กับน้ำพุร้อนใต้ทะเลลึกที่มีอุณหภูมิสูงและเต็มไปด้วยสารเคมีที่เป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ แต่หอยทากชนิดนี้กลับสามารถเจริญเติบโตได้อย่างแข็งแรง ความลับของการอยู่รอดของมันอยู่ที่แบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในเหงือก ซึ่งสามารถเปลี่ยนสารเคมีที่ออกมาจากน้ำพุร้อนให้เป็นพลังงานได้ หอยทากจะกินแบคทีเรียเหล่านี้เป็นอาหาร และในขณะเดียวกันก็ได้รับสารอาหารจากน้ำพุร้อนโดยตรง เปลือกของหอยทากน้ำพุร้อนดำมีส่วนประกอบของเหล็กซัลไฟ ซึ่งช่วยป้องกันความร้อนและสารเคมีที่เป็นอันตรายจากน้ำพุร้อน นอกจากนี้เปลือกยังมีบทบาทในการป้องกันตัวจากนักล่าอื่นๆในบริเวณนั้น และสีดำของเปลือกยังช่วยดูดซับความร้อนจากน้ำพุร้อนได้อีกด้วย การค้นพบหอยทากน้ำพุร้อนดำได้เปิดโลกทัศน์ใหม่เกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพในสภาพแวดล้อมที่สุดขั้ว ปลา anglerfish นักล่าผู้ซุ่มดักเหยื่อในความมืดมิดของทะเลลึก ปลา anglerfish มีอวัยวะเรืองแสงที่ปลายหนวด ซึ่งใช้เพื่อล่อเหยื่อเข้ามาใกล้ เมื่อเหยื่อเข้ามาในระยะที่สามารถเข้าถึงได้ ปลา anglerfish จะใช้ปากที่กว้างและฟันที่แหลมคมในการจับเหยื่อ การปรับตัวนี้ช่วยให้ปลา anglerfish สามารถล่าเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพแวดล้อมที่หาอาหารได้ยาก นอกจากนี้ปลา anglerfish บางชนิดยังมีการปรับตัวทางสรีรวิทยาที่น่าสนใจ เช่น ตัวผู้มีขนาดเล็กกว่าตัวเมีย และเมื่อพบตัวเมียแล้วตัวผู้จะกัดเข้าไปในตัวเมียและหลอมรวมร่างกายเข้าด้วยกันเพื่อรับสารอาหารจากตัวเมียและผลิตสเปิร์ม การดำรงชีวิตของปลา anglerfish นั้นสะท้อนให้เห็นถึงความแปลกประหลาดและความสามารถในการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึก ฉลามกรีนแลนด์หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่อายุยืนที่สุดในโลก ฉลามกรีนแลนด์อาศัยอยู่ในน้ำเย็นจัดของมหาสมุทรอาร์กติกและมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ พวกมันมีอายุยืนยาวหลายร้อยปี และมีการเติบโตที่ช้ามาก นักวิทยาศาสตร์คาดว่าฉลามกรีนแลนด์บางตัวอาจจะมีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปี การดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นและมีอาหารจำกัดทำให้ฉลามกรีนแลนด์มีอัตราการเผาผลาญพลังงานที่ต่ำมาก ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกมันมีอายุที่ยืนยาวขนาดนี้ การศึกษาฉลามกรีนแลนด์เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจกระบวนการชราภาพและการยืดอายุขัยของสิ่งมีชีวิตได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง หมึกยักษ์สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่ใหญ่ที่สุดในโลก หมึกยักษ์หรือบางคนก็เรียกหมึกวาฬอาศัยอยู่ในทะเลลึกและมีขนาดตัวที่ใหญ่โตมโหฬาร พวกมันมีหนวดที่ยาวและแข็งแรง และดวงตาขนาดใหญ่ที่ใช้ในการมองเห็นในความมืดมิด ความลึกลับของหมึกยักษ์นี้ได้ดึงดูดความสนใจของมนุษย์มาอย่างยาวนาน และมีตำนานมากมายเกี่ยวกับสัตว์ทะเลขนาดยักษ์นี้ การค้นพบซากของหมึกยักษ์ที่สมบูรณ์แบบเกิดขึ้นครั้งแรกในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทำให้เราได้เข้าใจถึงชีววิทยาและพฤติกรรมของหมึกยักษ์มากขึ้นแต่ก็ยังคงมีปริศนาอีกมากมายที่รอการไขปริศนา หมีน้ำ นี่คือสิ่งมีชีวิตที่เรียกได้ว่าเกือบที่จะเป็นอมตะ หมีน้ำสามารถทนต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรงที่สุดในจักรวาลได้ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิสุดขั้ว ความดันสูง รังสี และแม้แต่สภาวะสุญญากาศในอวกาศได้ ความสามารถในการเข้าสู่สภาวะพักตัวหรือ ไครปโตไบโอซิส ช่วยให้พวกมันรอดชีวิตจากสภาวะที่เลวร้ายที่สุด หมีน้ำสามารถพบได้ทั่วโลก ตั้งแต่ขั้วโลกเหนือจรดขั้วโลกใต้ พวกมันอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย เช่น น้ำจืด น้ำเค็ม ทะเลทราย และแม้แต่บนยอดเขาสูง ความสามารถในการทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรงของหมีน้ำ ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจที่สุดในโลก และเป็นเป้าหมายของการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์หลายแขนง เพื่อหาคำตอบว่าทำไมสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กจิ๋วนี้ถึงสามารถทนทานต่อสภาวะที่รุนแรงได้มากขนาดนี้ ปลาไหลกัลเปอร์ ปลาที่มีปากกว้างขนาดใหญ่และกระเพาะอาหารที่ยืดหยุ่นได้ ปลาไหลกัลเปอร์สามารถกลืนเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวมันเองได้หลายเท่า และอาศัยอยู่ในทะเลลึกที่มืดมิด ลักษณะเด่นของปลาไหลกัลเปอร์ ก็คือปากที่กว้างมากและมีขากรรไกรที่ไม่มีกระดูก ซึ่งช่วยให้มันสามารถกลืนเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวมันเองได้อย่างง่ายดาย และกระเพาะอาหารที่ยืดหยุ่นได้ก็ช่วยให้มันสามารถย่อยอาหารที่มีขนาดใหญ่ได้เช่นกัน ปลาตะเกียง ปลาทะเลลึกที่มีอวัยวะเรืองแสงหลายจุดทั่วทั้งตัว ปลาตะเกียงจะใช้แสงเหล่านี้เพื่อสื่อสารและล่อเหยื่อ และยังใช้ในการพรางตัวจากนักล่า ปลาตะเกียงเป็นปลาทะเลลึกที่พบได้มากที่สุดชนิดหนึ่ง และมีบทบาทสำคัญในห่วงโซ่อาหารของทะเลลึก แสงที่ปล่อยออกมาจากปลาตะเกียงสามารถสร้างปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สวยงาม เช่นการเรืองแสงของทะเลที่เรียกว่า Bioluminescence ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ และดึงดูดความสนใจของนักวิทยาศาสตร์ นักดำน้ำหรือแม้แต่นักท่องเที่ยว ปลาฉลามคุกกี้คัตเตอร์ ฉลามขนาดเล็กที่มีฟันที่แหลมคมและมีรูปร่างคล้ายกับคุกกี้คัตเตอร์ ปลาฉลามชนิดนี้จะกัดชิ้นเนื้อเป็นวงกลมออกจากเหยื่อ และพวกมันมักจะโจมตีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ในทะเลเช่น วาฬหรือโลมา แม้ว่าฉลามคุกกี้คัตเตอร์จะมีขนาดเล็ก แต่ก็เป็นนักล่าที่น่ากลัวและมีประสิทธิภาพสูง การกัดของฉลามคุกกี้คัตเตอร์ ส่วนใหญ่มักจะไม่ถึงแก่ชีวิต แต่จะทำให้เหยื่อได้รับบาดเจ็บและติดเชื้อ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การตายได้ในที่สุด ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง หากมีตรงไหนที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดติดตามแฟนเพจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวลิงก์เนี่ยผมจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์หรือ description นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ